การแข่งขันจะเริ่มต้นน้าบัดดีใครขันใครขันใครขันแค่นี้ละมั้งนี่ก็เต็มโตแล้วนะ ตอนนี้สมเดยจอยู่ที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ทุกคนโหที่นี่รถเยอะมากแตกต่างจากที่บ้านสมเด็เลยปกติสมเดยจจะขับซาเล้งอยู่ในไลน์ใช่ไหมวันนี้มาจะโหรถเยอะแตกหน้าแตกตามากน้องยิ้มตอนนี้ตอนนี้ก็าลังตอนนี้เรากําลังใช่ และที่สมเด็จมาวันนี้สมเด็จมาเพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันตกปลากระพงกับเจสสาวยูทูบเบอร์แล้วเราต้องชิงความได้เปรียบบุทคลด้วยการกินกินให้ไ้มมัีงสุดเพื่อพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงไปสู้กับคนอื่นเขาไงจริงไหมพี่หญิงจ้ะเพราะว่าเธอ หมดเวลาแล้วอีกสิบานาทีสุดท้ายต้องกินในคุ้มทุกคนช่วยคนหน่อยถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้สมเด็จอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะอยู่ที่งาน first lady youtube first lady anchor <First> thailand. thailand first thailand anchor youtube first thailand lady ครับ first thailand an อะไรวะ Welcome the first YouTube Angler competition Lady Thailand to of first มันเป็นงานรวมตัวของเจ็ดสาวยูทูบเบอร์นักตกปลาเมืองไทยโดยมีพี่เมมี่แล้วก็พี่ลลีแล้วก็มีพี่หญิงแล้วก็น้องเอนนิงแล้วก็มีสาวฝรั่งด้วยพี่ซูซี่แล้วก็น้องออยฝอยทอดด้วยอุปกรณ์พร้มอมละรออีกแป๊บ ในวันนี้นะครับกติกาหลักนะครับก็จะให้ทุกคนเนี่ยใช้หัวจิ๊กนะครับเฮดช็อตของอันลัวนะครับให้ครบ4ขนาดก็จะมี10กรัม7กรัม5กรัมแล้วก็3.5มจุดห้ากรัมในสขนาดเนี้ยต้องได้ปลาอย่างน้อย1ตัวนะครับกติกาเนี่ยผู้ชนะเราจะนับจากจํานวนปลาแต่ว่าคุณต้องได้ปลาจากหัวจิ๊ก4ขนาดก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณได้แค่3ขนาดอันเนี้ยคุณจะอยู่ในกลุ่มที่2กลุ่มที่ได้4ขนาดจะเป็นผู้ชนะก่อน แล้วเราจะไปจัดกลุ่มแพ้อีกทีหนึ่งแน่นอนวันนี้เรามีช่วยรางวัลที่1ที่2และที่3และที่โหลก็จะมีรางวัลเปิดะเปรอเหมือนกันที่โหลกที่โหลกก็จะได้เปรอะเปรอยะเงี้ยแล้ยฮัลโหลภาษาไม่ได้ภาษาต่อมากเลยเฮชชั่นเฮชชั่นเบลลิค นว้นนี้ไม่เห็นมียตอนนี้เรากำลังจะลุงบอลของเพเดจะไปจากัวันนี้นะครับปิงปิงได้อยู่กับตสาวทั้งตกปลาทั้งหมด7คนนะครับซึ่งตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักในวงการตกปลานะครับหลายคนก็เคยเห็นผ่านทางช่อง Youtube เริ่มแรกเลยนี่คนแรกครับ I'm Susie from the Bangkok Hooker Channel พี่ปิงซูซี่นะครับจากบางกอกฮุกเกอร์ Channel ต่อไปสมเด็ค่ะจากช่องหน้ากรมสมเด็ค่ะ หญิงแทงเกอร์ค่ะเอ็นหญิงจากฟิชชิงเอ็นค่ะน้องอ้อยหอยทอดค่ะจากช่องอันลวดทีวีค่ะเมมี่เองค่ะจากช่องเมมี่คะ่ะน้องหลีนะคะจากช่องเมมี่ค่ะไงล่ะไงล่ะโอ้โหวันนี้ก็อยู่กันทั้งหมด7ท่านนะครับมาประชันจะเรียกว่าฝีมือเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีมีพร็อพมีการแต่งตัวมีทุกอ,อย่างนะครับเรื่องของผู้หญิงเนี่ย ตกปลาไม่เหมือนผู้ชายแน่นอนนะครับการเตรียมตัวจะนานมากแล้วตอนนี้ทุกคนก็พร้อมกันหมดแล้วเวลาก็ดาเนินมาถึงแล้วมาดูกันเริ่มยังเยก่อยเริ่มยังการแข่งขันจะเริ่มต้นหน้าบันดีก ตนึงาของเกดของเกดของเกดไปดิเดินเดินไปเดินไปเดินไปาหาลุด ใส่เหยื่อปะคะผมเด็ได้ใส่เหยื่อปะคะใส่สิคะฮะเมื่อกี้มันหลุดคือตั้งใจให้มันหลุดที่ว่านะสมเด็จต้องเอาจิ้มน้ำปลาด้วยได้เงี้ไปเลยไปไกลเลยไปไกลเลยพี่แม่พกยาแก้กำในนู่นสองคำเดี๋ยวห้ามล้างเดี๋ยวห้ามล้ Ô bộ ô ổng Ô này, ổng cái cái การครึ่งหลังช่วงครึ่งหลังนี้คิดว่าจะทำไงกันดีถึงจะเอาชนะหลีได้พุ่งสดค่ะอย่างเดียวเลยหรือไม่ก็ต้องผักหรีตกน้ำเออตรงนี้ต้องจับเขาดับหลีดีกว่าแล้วอุ้ยไม่ได้อันนี้เด็กเด็กปั้นเม่มีค่ะอย่าทำอย่าทำแบบนี้เลยถ้หลีเดินผ่านมาเราต้องแบบผักหลีตกน้ำเพื่อที่จะไม่จับจับหลีไปมัดไว้ก่อนเออมัดแล้วก็เอาเอาไม้อะไรจิ้มตะกร่ำให้พยาบานจับหลีไปมัดไว้ก่อนโง่แล้วเสียงใครกระโดดเสียงใครกระโดด ไม่ยอมโอ๊ยเจ้าอะไรกันนี่น่ารำคจังเลยดูดิเาเ้จาอะไรกันก็ไม่รู้อะพี่แม่ค้าขายต้นขายขายผักวะเนี่ยดูดิเฮ้ยเราต้องวางแผนกันว่าทำยังไงถึงจะตัดตแต้มดีได้เขาจะทำไงดีเบียดเราต้องเบียดโอ้เราต้องเบียดเบียดให้ตกน้ำลงน้ำไปเลย เอาวเองะตัวเองให้รอก่อนเอาเอาปลาขึ้นมาให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยไปแทะเขานะเดี๋ยวรอดูข้างหลังเดี๋ยวรอดูข้างหลังี๋ยวเดๆ้วผมเดคงไม่ตกอะใช่ไหมดูดูมันอยู่อยู่บวยแทนที่ว่าจะเตรียมอุปกรณ์ทม่เตรียมหน้าก่อนอยู่บวยหน้าบวยแต่แทนที่มันจะเตรียมอุปกรณ์อยดูนี่ดนี่ดูหน้านะนี่หน้าบ้งหน้าบึ้งหน้างหน้บแล้วดูนี่ ป่าไม่เน้นเน้นนะเน้นอ่าแน่นอนแน่นอนนี่เขาบอกด้วยนะป่าไม่แดงไม่มีแรงเดินพวกนี้โอ้โหโอ้สัมเดยบอกเบเบยโอ้โหเธอขิงกันใหญ่แล้ววะทคนพวกนี้นี่เมมี่นี่ลูกศิษย์สมเดย์นะสมเดย์ขึกับมืออ้าขึ้นมากับมือโอ้ทั้งขิงทั้งขาเลยเว้ยไม่ขาเยอะแล้วเจอวันนี้ใครคอยเองกูเตรียมน้ร้อนมาอย่างเดียวเป็นผมจะไม่พูดแบบนั้นแหละ สมเด็จกี่ตัวแล้วคะตัวหนึ่งเงียยเงียบตัวเดียวเน่ สนันสนามเลยครับดูซี่อดรอดไปก่อนอย่างโดนเฮ้ยหรือว่าโดนแล้วคู่เฮ้ยถ้าที่โดนแล้วคู่เดินไปไหนเดินไปไหนเดินเล่นมันท มิดเซลอวโทษขอโทษทีเครื่องมิเซลเฮ้ยพี่เลยพี่ขอบ้าวิ่งนานแล้วเนี่ยขอก็แจมมือมาดะเลยคมาพี่จัดเลยค่ะแถวทำไมมากระจุกตรงนี้เนี่ยเอ้าไม่มี Chip, I'm out. Yes! Well done. Now you're not, not the bottom anymore. Because if you because uh, now you're tied with her, but yeah. you're tied, but you land the fish later, you're in the lead. Wow. สุภาสิทธิ์ฝรั่งวันละคำ He laughs last laughs longest หัวเราะทีหลังดังกว่าซูซี่นะครับก็จากอันดับเจ็ดนะครับก็ไต่ขึ้นมาอันดับหกถีบสนเด็ลงไปข้างล่างนะครับก็เท่าทีนะสมเดย์เปิดอันอื่เดยแล้วกันห่า สี่สามสองหนึ่งมืน่ัมไปสอรางวัลเลยอ่ะเนไหมีมือว่าีมือว่อ้าวสุดยอดเอ้าแล้วมีใครติดอ้กเนี่ยใครใได้ยิีมมีม่มีมีรางวัลนึงอีกรางวัลนึง่ะรางวัลแห้ไหต้องโดนเลยค่ะโดนเลยคะโดนโดนตบ นี่ๆๆๆเตรียมแล้วเตรียมแล้วไหนวะไหนวะไหนคนแพ้วะการแข่งขันก็จบลงไปได้ด้วยดีนะครับสองควอเตอร์นะครับใครชนะ ก็คือคนที่ได้รับได้ปลาจํานวนสูงที่สุดใช่ได้จากหัวจิกทั้ง4ขนาดและได้จํานวนมากที่สุดอ่าโดยหัวจิกหัวจิกเฮดช็อตนะครับของอันลัวนะครับล็อกท่อหดสี่ขนาดนี้มีอะไรบ้างครับมี10กรัม7กรัม5ากรัมแล้วก็3.5กรัมครับอ๋อคนที่ได้รางวัลนี่คือได้ครบกับทุกคนแล้วใช่ไหมใช่โอเคงั้นไม่รอช้านะครับก็ขอประกาศนะครับอันดับ3าก่อนนะครับครับสําหรับอันดับ3าปลารวม ยอดเยี่ยมได้แก่ใครวะใครวะนะครับสำหรับรางวัลอันดับ3นะครับปลารวมยูทูบเบอร์หญิงยอดเยี่ยมได้แก่สาวมาแทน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 ททนแทนแทนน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 แนนแแแแแถมแแ โอเคขอบคุณครับมีชามีชุอารมณ์สามไปแล้วต่อไปต่อไปอันดับที่สองอันดับที่สองได้แก่ประกาศรางวัลมาที่กันหมดอันดับที่สองได้แก่เอ็นหนิงครับพิเชษเอ็นหิง อันดับหนึ่งต้องยอมรับเลยว่าเขาทิ้งห่างชายวันนี้ร้อนมากฮอตมากมามืดอด้วยใช่มามือด้วยเดินไปไหนมาไหนก็โอ้โดนเดินไปตรงนี้โดนโดนไปตรงนั้นโดนที่สำคัญอัดปากกลางหันกลางโอ้โหขึ้นไปหันต่อก็ยังออกมาได้โคนปิดมากนะครับสุดยอดมากสำหรับอันดับหนึ่งได้แก ทีน,นี้ไม่มีซาวด์กูแล้วอนื่อยไม่ออกหมดเพลกแล้วอันดับหนึ่งได้แก่เอววโอเคน้องหลีหลีจากช่องเมมี่ค่ะ มีอีกนะครับยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับเป็นอันนี้เป็นรางวัลอันดับสุดท้ายยอดเยี่ยมนะครับหรือว่ารางวัลบวยนะครับโอ้ปีนี้นี่ขบเคี่ยวกันแบบว่าใช่นาทีสุดท้ายใช่จำนวนปลาเท่ากันใช่แต่ตามกติกาแล้วคนคนที่ขึ้นทีหลังอ่าก็เป็นผู้ชนะเป็นผู้รอดวันนี้อ่าโดนง่ายๆก็คือโดนทีมตกลงมาหมอนเถอะอ่าก็คือพี่ซูซี่บังกอฮุเกอร์เนาะครับได้ปลาจำนวนเท่ากับ อีกคนนึ่งที่สุดท้ายแต่ว่าเขาขึ้นที่หลังฉะนั้นเขาก็เป็นอันดับรองของบุ้ยไปรอดไปพีตุ้ซีรอดไปส่วนอันดับสุดท้ายยอดเยี่ยมก็นะครับเราก็มีช่วยรางวัลให้เช่นเดียวกันอ่าครับสำหรับรองสุดท้ายยอดเยี่ยมได้แก่ตมเด็จากพนแรักลมสมนเด เรวยรับถ้วยเอ๊รางวัลมันไม่ใช่ถ้วยนะครับแล้วเมื่อกี้บอกถวยไม่ใช่หรอัเป็นจานเป็นจานรางวัลเป็นจานใครจะมอบใครจะมอบให้คุณซูซี่ไงถ่าก่อนถ่ายก่อเดี๋ยวรามาเป็นาลังใจให้น้องหน่อยดูก่อนหน่อยนีก็ได้เดี๋ยวก็ได้นะครับบางเขาไม่เลยเขาเต็มเขา็มเเอเมามอบรางวัลแต่รางวัลไม่รู้ฉีดยังไงรู้ฉีดยังไง พี่เดีผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันไอผมมันขยับแล้วมันออกเองพี่เร็วเดีวเดีวเป็นไรอ่ะมันมันต้องอ่นไม่ดังมันต้องอ่นไม่ดังเน๊อห์อ่านมาทางนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเคมันคืออะไรอ่ะมี่พี่จวงเนี่ทำอย่างนี้เวลาเวลาเนี้ยนะเราพี่ก็จะต่อยอ๋อต้องต้องเน้ต้องมาืนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองเทสคเดี๋ยวลองเช็คดูดามก่อนว่าวัาอ่ะประมาณไหนผ่านผ่านผ่าน บอกไว้ก่อนนะขอบมันคมขอบมันคมเอาแค่เตอไม่ออกเไม่ต้องเอาเลือด1ลยเทสวันวันเทสวันเทสวันองามใช้กูจังอะไรก็กูกูทุกอย่างอ้าวอ้าวแรงแรงอะบอกยังไงอะแรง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 โอเคซอง angry angry

หมดหมดหมดแล้วไม่ไม่มครั้งที่แล้วครา้งที่แล้วที่ไปเยือนอ่ะครั้งที่เราที่ที่ไปบ้านสมเด็อ่ะเออแกงพีไปเยอะเหมือนกันเติมเตม ครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับจะนัดมารวมตัวกันอีกจะไปตกปลาอะไรนั้นนะครับขอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับเป็นไงความรู้สึกเย็นนี่คะ่ะอือร่อยเหมือนกันนะ กับผีญี่ปุ่นะล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วจริงๆวันนี้สมเด็จจาใช้ได้เัาก็ไม่ได้ซีเรียสเดีวเเพราะเราตั้งใจมาตกสนุกไงไม่ได้แบบซีเรียดอ่ะ